ให้ฟูมันได้ขิงเขาหน่อยเฮียชีวิตใน Odin กูแม่งกลายเป็นเด็กยกน้ำแข็งไปเลยไอ้สัตว์กูแม่งจานฟุกสายกาชานะเว้ยนำพากูที please นำพากูทีกูถลำลึกเลยดีกว่าวันนี้ กูถลำลึกมันเลยดีไหมเนี่ยเขาบอกว่าผมเป็นกีกี้อะเด็กส่งน้ำอะ เด็กเติมของอะโอ้โธ่ถามจริงเติมด่วนเติมไวปลอดภัยไม่มีชิ่งจัดเลยที่เปทูวินเสริมดวงได้ไม่จบไม่สิ้นเพราะเปทูวินมีแพ็คให้ฟินมากมายราคาโคตรถูกจ่ายสบายจะรอช้าอยู่ใหญ่ต้องเปทูวิน เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็นออปตัสซีโร่เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงขับรถกินข้าวแม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับและอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันที100 บาทเลยนะครับผม เปิดฟ้าการันตีไปก่อน เดี๋ยวผมลองเปิดสักอุ๊ยอ๋อเลือกได้เลยเดี๋ยวผมลองเปิดสัก10 โลเว้ย เห็นเขาบอกว่า10 ออก 1อุ้ย rate เขาปรับใหม่แล้วแน่เลยเว้ยเอาหน่อย ให้ฟูมันได้ขิงเขาหน่อยเฮียชีวิตใน Odin กูแม่งกลายเป็นเด็กยกน้ำแข็งไปเลยไอ้สัตว์กูแม่งจานฟุกสายกาชานะเว้ยกาชายอมได้ไงราชากาชาผมก็ไม่อยากยอมแต่ว่าคือ ก็ดูสภาพกูดิ โอ้โหนั่นไงนั่นไงนั่นไงนุ่ม โถเอ้ย นึกว่าจะมา เศร้าเลยว่ะ ออฟชุดคุ้มกว่าแต่ตอนแรกอะมีความรู้สึกลึกว่าจะไปเล่นพระนะแต่ว่าใจอะชอบพาราผมคิดว่าผมน่าจะอยู่พาราแหละ โอ้โหฟ้าไม่ได้เลยเมื่อกี้สุ่มขึ้นฟ้านะ ได้มาหนึ่ง เฮ้ยสมม่วงสักทีดิ ไม่มี cutscene ตอนนี้ฟ้ามันขาดแค่ตัวเดียวเว้ยทั้งไอดีอ่ะ เดี๋ยวผมเลือกเลยแล้วกันอันนี้คุ้มละ โอเคจบคอลเลกชันฟ้าเราคือเกลี้ยงแล้วนะเนี่ย อันนี้คือจบละ คือถ้าได้ฟ้ามาไม่มีทางโตละหลังจากนี้ ทางโจมตีบวก1ความเสียหาย BP บวก1เดี๋ยวผมจะแก้สลักให้เสร็จก่อนนะ ผมจะแก้สลักให้เสร็จก่อนแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมวิ่งไปฉี่ด้วยเมื่อกี้แพร่มยาวเลยไม่ได้ไปฉี่เลยนะครับ ผมวิ่งไปฉี่ก่อน รับทองไม่เอาแล้วความเสียหาย MP ฟื้นไม่เอาแม่นยำอัตราการฟื้นฟูเอาไว้สู้คนหมดเลยอันนี้เก่งขึ้นแน่นอนถ้าสู้คนผมไปฉี่แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวมาถ้าจะเอาทองจริงๆแนะนำต้องผสมครับ 15-20% เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเดี๋ยววันเนี้ยผมว่าวันนี้เลยเดี๋ยวเราลุยเลย วันนี้อีก เท่าที่มีอ่ะจริงๆอ่ะผมว่าถ้าจะทำทั้งทีอ่ะทำวันที่เราทำปกทำอะไรมาดีกว่าอ่ะเดี๋ยวผมขอ10โลนะเดี๋ยวผมขอลุ้น10โลแล้วกันเดี๋ยวผมกลับมาแล้วผมขอลุ้น10โลแล้วกัน อย่างน้อยแบบให้ผมได้ลุ้นหน่อย600ก็ถือว่าหมดไปไม่เยอะ ความเร็วเคลื่อนที่เหรอเมื่อกี้ผมก็วิ่งไม่ออกเหมือนกันนะ โจมตีพารานี่อาจจะไม่ค่อยขนาดนั้นปะ ความเสียหาย ขอดูหน่อย4 5 5สุดได้ เดี๋ยว4รอดู Attack 2เอาไงเดียกับกระชาวันนี้ทุกคนคิดว่าไงเดียผมสองจิตสองใจว่ะ คือเงินผมก็อยากทำตัวไงเพราะทำตัวมันเก่งชัวร์ใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าเรา เติมไปเปิดกระชาหมดอ่ะผมกลัวว่ากระชาผมอยากจะให้เดือนหนึ่ง2 ครั้งก็พอเพื่อที่จะ save budget ของเราด้วย ตัวเราไปต่อให้ถ้าลองคิดดูเลยตั้งแต่ต้นมาผมโถมหมดกระชาอย่างเดียวกูไม่ทำตัวป่านนี้ผมอยู่ top 100อยู่เลยอ่ะ จริงไหมแต่นี่เราอยู่21นะเว้ย แล้ว21บนหัวเรา21คนเนี้ยทองหมด จริงไหมล่ะคือเราอ่ะตัวเราอ่ะยังทันอยู่ ถ้าตัวเราเก่งเอ้ยถ้าแบบเราทำของอยู่ 30,000 แล้วได้ทองตัดทองมาแม่งเด้งไป 35,000 34,000 ตัวทองมันขึ้น 2,200 เลยนะ ไม่ทำม่วงตอนนี้ใส่ทองกันละคือยังไงครับไม่ทำม่วงตอนนี้ใส่ทองกันแล้วผมตามไม่ทัน ผมว่าเป็นคนที่แบบจะมีตัวเลขในใจที่เราไหวแล้วเรารู้สึกว่าโอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้ากูว่ากันแต่ถ้าไม่ได้อ่ะมันในจำนวนที่เยอะขนาดนั้นเหมือนเรา all in อ่ะแล้วแม่ง fail อ่ะมันซึมอ่ะมันซึมชีวิตจริงอ่ะ นึกออกไหม มันมาซึมออกมานอกเกมมาดิ ผมเคยเป็นอะเกมอื่นอยู่พวกแนว turn-based ที่อะไรแบบเนี้ยผมรู้สึกผมซึมมาก ผมก็จะไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นแล้วก็จะคุมแบบปริมาณตัวเองไว้ เทหมดแล้วแม่งไม่มีแรงไปทำอะไรแล้วแดกข้าวก็ไม่อร่อยแล้วอะเชี่ยทำไมแม่งไม่ปรุงมาให้กูหรอวะแม่งมันผัดได้ยังวะไก่แม่งแห้งยังวะ <laughs> คือแม่งแรงมันหมดอะไม่เอาดีกว่าถ้าแบบนั้นอะผมสู้แบบ ไม่มีตัวทองแต่ว่าแต้มผมก็ยังขยับผมก็ยังสนุกกับมันดีกว่า แต่ถามว่าผมอยากได้ไหมผมอยากได้นะอยากได้มาก วันนี้มันมีคอนเทนต์ไปแล้วอะใช่ไหมเราทั้งทำศรัทธาทั้งไปเล่นกับเพื่อนลงดันกิวอะไรไปแล้วซึ่งเมื่อกี้เราอาจจะแบบรู้สึกว่าอุ้ยอยากผ่านด่านสี่อะไรงั้นแต่ผมมาเป็นคนมองบวกผมก็จะมองว่าเฮ้ยนี่เราที่1 3แล้วนะที่1ด่าน3แล้วเราที่1ของเซิร์ฟแล้วนะอะไรแบบเนี้ยก็แบบ มันจะได้ฮิวหน่อยอะไรอย่างเงี้ย อาจจะได้ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดใจกดไลค์กับเราด้วยนะครับแค่นั้นก็ชื่นจิตชื่นใจละ สวิตช์สายเร็วก็น่าจะต้องแค่เรียน skill ใหม่อ่ะถ้าไม่เดี๋ยวเราต้องดูก่อนว่าเราเปิดได้ทองอะไรนี่กูคิดแล้วว่ากูเปิดได้ทองแน่ เราเปิดได้ทองอะไรถ้าเป็นทองพารา top tier ไงผมก็เล่นพาราแต่ถ้าดันเป็นพระ top 1อ่ะผมก็อาจจะแบบคิดนะ ผมก็อาจจะคิดนะเพราะว่าอย่างดีแม่งก็ทำแค่ skill เพราะ op ในตัวอะไรมันตรงหมดแล้วนะมันทำ op heal หมดทั้งตัวอยู่แล้ว อะไรแบบนี้ก็อาจจะคิด แต่ว่าก็ยังไม่ confirm นะครับว่ายังไงเดี๋ยวต้องดูอีกทีว่า เปิดได้เมื่อไหร่และเปิดได้ตัวอะไรมันจะขึ้นอยู่ว่าย้ายไม่ย้ายมันจะขึ้นอยู่ว่าสุดท้ายแล้วไอ้ยากที่สุดมันก็คือตัวทองนั่นแหละตัวทองมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องรอดูครับ เมื่อไหร่จานจะมี skin ทองของผมบ้างมีชื่อใหม่น่าจะไวกว่าจะมี skin ทอง ผมรอเห็นตัวทองมาหลายคลิปแล้วจานผมก็พยายามที่สุดแล้วกูพยายามได้มากกว่านี้ไหมไหนลองพูดสิ กูพยายามได้มากกว่านี้ได้ยังไง ไม่บอกผมไม่ชื่นใจที ผมพยายามที่สุดแล้วหนุ่ม ว่าแต่ตัวพี่ชื่ออะไรจะพาไปเสพบรรยากาศตัวพี่ชื่อเดินแรงแค่ชื่อพี่อ่ะก็พื้นสะเทือนแล้วอ่ะเพราะพี่เดินหนักเข้าใจไหมหนุ่ม เดินแรงไปหน่อยอ่ะโดนตบไม่พัก โหเดือดนะเนี่ยเดือดนะ นี่ผมซื้อทุกแพ็คด้วยนะเผลอๆวันนี้ผมเปิดไปประมาณ 2,000 2,500 อันน่ะต่ำๆ พานาเลน status อะไรเหรอครับพานาเลน status อะไร จริงๆกดตรงกลางจอก็ได้ครับมันมีแถบขาวผมทำอะไรได้ผมทำหมดเลย อ๋อถ้าในนี้เหรอในนี้เป็นของแบบว่า ปริมาณฮิวต้านคีอัตราการฟื้นฟูอ่ะ ผมทำมาแบบนั้น โหเรียบร้อยว่ะหมดละ หมดจริงไม่จริงนาง เกี้ยง top spending 40,000 มีโอกาสได้ลุ้นม่วงอีกตัวหนึ่ง มากาชากันสักหน่อย ขอสัก10 ทีโอ้โหเสียดายเพชรว่ะ ผมจะทำตัว อันเจี๊ยบ ให้โชคชะตานำบา ไป นำพาผม ให้เจอกับ พาลา นำพากูที please นำพากูที สาธุมาทุกคน กดเลขหนึ่งส่งพลังกันหน่อยเว้ยกดหัวใจกดเลขหนึ่งหน่อย ก่อนมันจะไปนอนพัก ก่อนไอ้ฟุกมันจะไปนอนพักเว้ย เอาหน่อยเว้ย คุณแค่65ใบรถม่วง พร้อมนะ ไป ขอดู cutscene สักทีเดี๋ยววะ เหลือเชื่อจริงๆเลยว่ะ เหลือเชื่อแม่งโคตร ขอนี้สัก5 ที เฮ้ยไม่ใช่ละไม่เป็นไรถ้าขาวอีกครั้งก็โอเคสบายใจ พอละอันนี้ก็คือโอเคพอละถือว่าเราได้เปิดแล้วโอเคเติมเต็มละเดี๋ยวไลฟ์หน้าเตรียมตัวมาดีกว่า โอเคได้ถือได้เติมเต็มแล้วเดี๋ยวผมไปลุยศักยภาพต่อดีกว่าไปลุยสลักก่อนดีกว่า เครียด ม่วงยังไม่ออกสักตัว โอ้โหเหลือจะเชื่อ ไม่ได้ cutscene เลยอ่ะนานมากแล้วอ่ะ เอา 1,400 โลนึงอะ ไม่ได้ cutscene นานมากแล้วอ่ะพี่ปล่อยกูไปเถอะ หุย โนมบอกไม่หรือว่าจะจริงวะ กูถลำลึกเลยดีกว่าวันนี้ <laughs> กูถลำลึกมันเลยดีไหมเนี่ย แล้วทำลง YouTube มันก็จะแปลกๆหน่อยนะเพราะว่ามันไม่มีสวัสดีไม่มีอะไรมีแค่ศักยภาพของถลำลึก ดวงตา โอ้โห เศร้า ฟุกเศร้า ฮัลโหลฟุกเศร้าอ่ะ แน่นอนอยู่แล้ว ขอดูหน่อยสิ เจิดฉายไม้มะยมคมกริบ มันต้องมาอะไรหลายนี่มันได้แค่ม่วงมันการันตีม่วงเฮ้ยมัน โอ้โหถามจริงมันฟ้าม่วงมึงเฮ้ยกูฟ้า มึงไหวไหมเนี่ยเฮ้ย โอ้มาเหลือไปสัก10,000พอ ไม่ได้เปิดคลิปแต่ก็รวบรวมมาลุยเลยครับผมไป วันนี้เขาบอกว่าลุ้นๆนะ ลุ้นๆร้อนๆก็ฝาก Odin Valhalla Rising มาแล้วกันนะครับผมอัป patch ใหม่มาแล้วทั้ง Shadow Summer นะครับผมชุด Summer แล้วก็หินสลักนะครับใครที่อยากจะดูเต็มๆก็ไปดูใน stream ผมได้นะครับผมส่วนนี้ไฮไลท์ที่ตัดออกมานะครับ จะได้รู้ว่ามันเดือดแค่ไหนนะจริงๆอยากเปิดมากกว่านี้นะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องติดพันอะนะ ก็ ลองไปสืบดูแล้วกันทำไมมันถึงติดพันอะ เขาบอกว่าผมเป็นกีกี้อะเด็กส่งน้ำอะ เด็กเติมของอะโอ้โธ่ถามจริง ไอ้ฟุกเป็นเด็กเติมของอะ อุ้ย เริ่มไม่ใช่แล้วว่ะหรือว่ากูปิดคลิปทันนะผมว่าเราปิดคลิปทันนะ พี่ ว่าปิดคลิปทันนะ ปิดคลิปทันนะทรงเนี้ย เฮ้ย ไอ้หนุ่มไม่เป็นไรนะ เรายังกำของม่วงอยู่ถ้า 50,000 อีก5 โลไม่ออกเลยแม้แต่นิดเดียวพี่ไป พี่ขออนุญาตพัก พี่ขออนุญาตพักเลย พี่ขออนุญาตพักเลย วันที่มันไม่ใช่ เท่าไหร่ก็คงไม่พอ ชัดละ ชัดละ ชัดละเดี๋ยวรอคลิป200,000ดีกว่าครับรอคลิป200,000เพชรดีกว่าคลิปนี้น่าจะล้อฟรีละ ล้อฟรีละคลิปนี้กูล้อฟรีกูพักผ่อนละกูพักผ่อนละสุดท้ายโลท้ายครับกูพักผ่อนละ50,000อันนี้แถมด้วยนะ โอเคหวานเจี๊ยบ พี่ขอถอยดีกว่าว่ะ49ไว้ทำของม่วงดีกว่าขออนุญาตบิดคมๆ โอ้โหถามจริงคือมันไม่ไหวเว้ยสภาพจิตใจมันต้านไม่ได้เว้ยมันไม่ได้ตั้งใจมา แล้วมันสภาพนั้นโอ้โหเหลือเชื่อ เอาดีเล่นซะแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยอะ แต่พวกพี่เล่นผมชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยอะดี ให้มันออกดาบก่อนค่อยไปหมายถึงยังไงครับ ผมว่าเรามาได้อะสุดท้ายอะเรามาได้กับผสมนี่แหละเชื่อผมไหม คือแบบแม่งสุดปอกแล้วอะมาจบที่ผสมอะ ฮะ ฮะ โอ้โห บักขำเอ้ย เหลือเชื่อ โอ้โห บ้านใครบ้านมันฝากด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอคุณทุกคนมากๆครับ บ้านใครบ้านมันเลยพวกมึงไปแยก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 นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กับเราด้วยนะครับจะขอบพระคุณเป็นอย่างมากใครไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับส่วนใครไม่ได้กดไลค์กับเราในคลิปวิดีโอนี้ผมก็ฝากด้วยแล้วกันนะสำหรับวันนี้ผมขอพูดคำเดียวเลยว่าบ้านใครบ้านมันกูไปอ่ะเจอกันครับสวัสดีครับ